สวัสดีครับพบกับผมหมออยู่ในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เกิดในราศีมังกรนะครับ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มกราคมนะครับจนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะครับเป็นการแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับกับการเปิดไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวง 9 วันนะครับดวงตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 23 กุมภาพันธ์ นี้นะครับระยะดวง 9 วันด้วยกันนะครับก็ในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับกับการเปิดไพ่3สำรับเช่นเดิมนะครับสำหรับในเรื่องของการงานก็ 9 ใบนะครับส่วนในเรื่องของการเงินและก็ความรักนั้นก็สำรับละ 5 ใบนะครับ ก็ย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับคำพยากรณ์จึงมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับพิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับอะไรไม่ดีก็ทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรถ้าผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีมังกรดวงวันที่ 15 ถึงวันที่ 23 กุมภาพันธ์นี้นะครับการตั้ง อธิษฐานตั้งคำถามต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับว่าจะบอกผ่านมายังไพ่ สำหรับแรกนะครับในเรื่องของการ งานนะครับที่จะส่งผลในเรื่องของรายรับผลประโยชน์นั้นเป็นไปในรูปแบบใดบ้างของชาวราศีมังกรนะครับ Seven of Swords 7 ดาบนะครับสถานการณ์ของการชะเง้อชะงักอะไรอยู่หรือการไม่ค่อยแน่ใจในการที่จะตะลุยไปข้างหน้านะครับมีการลังเลภาวะพะวงอะไรอยู่นะครับซึ่งอาจจะทำให้เกิดการล่าช้านะครับอันนี้ชาวราศีมังกรอาจจะต้องคิดตัดสินใจในทิศทางที่ดีนะครับที่จะลุยหน้านะครับอาจจะมีการ กลัวอะไรอยู่ก็ได้นะครับในการที่จะไม่ค่อยกล้าเดินไปข้างหน้าสักเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้น ชาวราศี มังกรนะครับอาจจะต้องคิดใคร่ครวญบางคนอาจจะมีอาการเบื่องานนะครับที่เกิดขึ้นในช่วง9วันนี้นะครับเบื่อสถานการณ์ของการงานหรือบางคนคิดอยากจะเปลี่ยนงานก็ได้นะครับที่อยากจะเปลี่ยนงานใหม่ที่ จะให้ดีกว่าเดิมหรือสร้างพลังที่ดีกว่าเดิมเข้ามานะครับบางทีในที่สถานการณ์ในที่ทำงานเดิมๆอาจจะมีอะไรที่สร้างความรู้สึกไม่ดีให้เกิดขึ้นนะครับก็อาจจะทำให้ ชาวราศีมังกรอาจจะมีการรู้สึกอยากจะเปลี่ยนงานนะครับแต่อาจจะเปลี่ยนยังไม่ได้ในช่วงระยะนี้นะครับอาจจะมีอะไรเข้ามาบางทีก็มีไกลมาเบียดบังอะไรในเรื่องเกี่ยวกับการงานใช้เล่ห์เหลี่ยมอะไรเข้ามาทำให้เกิดสภาวะของความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับแล้วก็ ถ้วยนะครับบางคนก็จะไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะครับ หรือบางทีก็ไปคิดกับสถานการณ์เก่าๆที่เคยล้มเหลวนะครับจึงทำให้เกิดอาการเบื่อในเรื่องของการงานนั่นเองนะครับแต่จะมีผู้เข้ามา เกื้อกูลเกื้อหนุนในทิศทางที่ดีนะครับจะมาเป็นพี่เลี้ยงมาเป็นที่ปรึกษา นะครับนี่ให้การ ส่งเสริมให้การสนับสนุนในทิศทางที่ดีนะครับไปใบต่อมา Three of Cup ราชาถือถ้วยแล้วก็3ถ้วยนะครับก็เข้ามาเกื้อหนุนในทิศทางที่ดีนะครับที่จะทำให้ไปสู่ของความสำเร็จต่อไป นะครับ แล้วก็ อัศวินถือถ้วย Nine of Cups นะครับการเดินหน้าสู่ความสำเร็จด้วยความใส่ใจนะครับและก็การงานที่อาจจะนำงานเก่าๆมาปัดฝุ่นหรือการหวนกลับไปกับงานที่เคยทำหรือว่าอาจจะหวนกลับไปในถิ่นบ้านเกิดนะครับบางทีก็ไป ร่วมกับคนในครอบครัวนะครับ Four of Wands สี่ไม้เท้านะครับ แล้วก็ใบที่9นะครับในตำแหน่ง ที่9 The Moon นะครับ ก็สอดคล้องกับใบแรกนะครับที่ทำให้ ชาวราศี มังกรนะครับที่อาจจะ ทำให้มีการละล้าละลังนะครับไม่ค่อยที่จะลุยเพราะบางทีอาจจะมีบางสถานการณ์ทำให้ชาวราศีมังกรนั้นมีการวิตกกังวลไม่เชื่อ มั่นไม่เชื่อใจในสถานการณ์ปัจจุบันก็ได้นะครับจึงทำให้มีการชะเง้อชะงักการที่จะลงทุนอะไรบางทีจะดำเนินการอะไรก็มี การ ชะลออยู่นะครับรอจังหวะแต่บางทีก็จะทำให้เสียโอกาสไปได้เช่นกันหรือบางทีไกลที่ไปเจอกับอะไรกับคนที่จ้องเอารัดเอาเปรียบหวังผลประโยชน์ใช้เล่ห์เหลี่ยมต่างๆมาเบียดบังนะครับอาจจะทำให้ ชาวราศีมังกรเกิดสภาวะของการที่ ไม่ค่อยพร้อมที่จะลุยไปข้างหน้านะครับแล้วก็ทำให้เบื่อสภาวะของการงาน ได้นะครับในช่วง9วันนี้นะครับก็ให้ทำจิตใจให้แจ่มใสเบิกบานนะครับการไปหวนคิดกับสิ่งที่ ผ่านมาแล้วที่ไม่เกิดความสมหวังอันนี้ก็ไม่เกิดผลประโยชน์อะไรนะครับแต่คิดได้นะครับคิดมาเป็นแนวทางมาเป็นบทเรียนนำข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นนั้นมาวิเคราะห์นะครับว่าทำไมมันถึงผิดพลาดทำไมไม่เกิดความสำเร็จก็คือการคิดเพื่อมาเป็นแนวทางเป็นบทเรียนที่จะวางแผนต่อไปที่จะไปสู่ของความเติบโตมั่นคงความเป็นเสถียรที่จะให้เดินหน้าไปสู่ของความสำเร็จที่มีการทุ่มเทเอาใจใส่นะครับก็จะเป็นทิศทางที่ดีนะครับเพราะอย่างไรก็ตาม ท่านก็จะมีศักยภาพที่ดีนะครับในการที่จะลุยไปข้างหน้านะครับและก็ได้พี่เลี้ยงหรือที่ปรึกษาที่ดีหรือท่านเองอาจจะเป็นผู้ที่มี ความรู้ความสามารถพอที่ดีในการที่จะไปให้ความรู้ความเข้าใจให้คำแนะนำผู้อื่นได้นะครับก็เป็นไม่ใช่ด้อยคุณภาพอะไรในเรื่องของการรับผิดชอบหน้าที่การงานนะครับก็จะไปสู่ความเติบโตได้เพียงแต่ตัดสภาวะของความวิตกกังวลนะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอะไรจะเป็นไปก็ตามนะครับทุกอย่างก็จะเป็นไปในสภาวะของความเป็นไปนะครับเพียงแต่ให้เรานั้นใส่ใจในทิศทางที่ดีนะครับให้เอาใจจดใจจ่อนั่นเองนะครับก็เรียกว่าการทำงานที่เอาหลักอิทธิบาท4มาดูแลนั่นเองนะครับการที่เรามีรักในหน้าที่การงานของเราด้วยความใส่ใจนะครับแล้วก็มี ฉันทะนะครับ ฉันทะวิริยะจิตตะและก็วิมังสานะครับก็มาดูแลทำให้เราเดินหน้าต่อไปกับความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีนะครับการที่เราไปพะวง แล้วทำให้เราบางทีก็ไม่อยากจะใส่ใจในเรื่องของการงานนะครับก็ทำให้การงานนั้นเดินไปช้านั่นเองก็ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะครับเพราะอย่างไรก็ตาม ความสำเร็จนั้นรออยู่ในทิศทางที่ดีนะครับที่จะสู่ความมั่นคงเติบโตได้เฉลิมฉลองกับความสำเร็จอยู่นะครับให้เพียงแต่แก้ไขสถานการณ์ของความวิตกกังวลลงเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าไพ่ใต้สำรับนะครับที่รออยู่กับทิศทางที่ดีให้รอโลกให้มองโลกด้วยความสดใสนะครับแล้วก็มองที่จะพัฒนาไปเรื่อยๆก็จะไปสู่ของความเป็นเดอะซันนะครับตั้งที่10ถ้วยก็รออยู่นะครับในทิศทางที่ดีไพ่ใต้สำรับนะครับที่โอกาสดีๆที่จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นอย่าไปกังวลกับสถานการณ์ที่มาสร้างความรู้สึกให้เบื่อหน่ายในเรื่องของการงานหรือบางที ทำให้บางคนนั้นนะครับบางทีก็ไม่ใส่ใจนะครับเพราะว่าประสบการณ์ที่เคยมีในเรื่องของการทำงานนะครับของบางคนนั้นบางทีคิดใจอยากจะเปลี่ยนงานนะครับพออยากจะเปลี่ยนงานแล้วก็ทำให้เบื่องาน ในขณะที่งานที่ทำอยู่นั้นบางทีก็มีปล่อยปละละเลยนั่นเองไม่ใส่ใจนะครับหวังว่ารอโอกาสว่างานใหม่จะเข้ามานะครับแล้วก็ไปลุยกับงานใหม่ที่จะมีเข้ามาจึงให้ทำให้การงานที่รับผิดชอบอยู่ในปัจจุบันนั้นมีการชักช้านะครับมีการ ละล้าละลังชะเง้อชะงักอะไรอยู่นะครับไม่พร้อมที่จะเดินไปข้างหน้านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามเราจะอยากเปลี่ยนงานอะไรก็ตามแต่ในช่วงที่เรายังรับผิดชอบงานที่ทำอยู่ก็พร้อมที่จะใส่ใจนะครับทุ่มเท ทุกวินาทีนะครับถ้าเรายังไม่ออกจากงานที่เรารับผิดชอบอยู่ก็ต้องใส่ใจด้วยความรักในหน้าที่การงานของเรานั้นด้วยความเต็มใจต่อไปนะครับก็จะทำให้ไปสู่กองความมั่นคงแล้วก็กองความ เสถียรในทิศทางที่ดีจะได้เฉลิมฉลองกับความสำเร็จนะครับเพราะอย่างไรก็ตามผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังให้การไว้วางใจในทิศทางที่ดีเกื้อกูลในทิศทางที่ดีนะครับบางคนนั้นก็อาจจะมีการเดินทางกลับไปใช้ชีวิตอย่างที่ไพ่ขึ้นมา3ใบนี้นะครับในการเดินทางกลับไปในถิ่นฐานบ้านเดิมไปร่วมกับคนในครอบครัวนะครับกับคนรักหรือญาติพ่อแม่พี่น้องอะไรก็ตามแต่นะครับเพื่อร่วมกิจกรรมของตัวเอง ธุรกิจของตัวเองเกิดขึ้นก็ได้นะครับในช่วง9วันนี้กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับก็เป็นทิศทางที่ดีนะครับแม้ว่าจะ ออกจากสถานการณ์งานเก่าก็ตามนะครับที่งานเดิมอยู่แล้วนะครับที่รับผิดชอบอยู่แล้วก็ไปเริ่มต้นกับธุรกิจของตัวเองก็เป็นทิศทางที่ดีนะครับที่ความสำเร็จนั้นรออยู่นะครับไม่ว่าจะทิศทาง ใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นเพียงแต่เราอย่าจะเง้อชะงักนะครับจะตัดสินใจอะไรทางใดทางหนึ่งก็ตัดสินใจ ให้เด็ดเดี่ยวนะครับอย่าไปกังวลกับสถานการณ์ของความไม่แน่ใจนะครับมันจะเป็นจุดบอดนะครับที่ทำให้เราไม่ก้าวไปสู่ความเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นสร้างอารมณ์ที่มีพลังงานบวกอยู่เสมอนะครับแล้วก็จะไปสู่กองความสำเร็จเติบโตได้ในทิศทางที่ดีความเป็นเดอะซันความเป็นสิบถ้วยนะครับที่รออยู่เพียงแต่เรา กล้าในการที่จะเดินหน้าต่อไปนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ของ การงานของชาวราศีมังกรในช่วง9วันวันที่15ถึงวันที่23นี้นะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินบ้างนะครับการเงินของชาวราศีมังกรจะเป็นในแบบใดบ้างในช่วง9วันนี้นะครับไปใบแรกนะครับ The Hierophant นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับด้วยโชคบุญวาสนาด้วย ภูมิความรู้แห่งจิตวิญญาณของท่านนะครับก็จะดึงดูดในเรื่องของรายได้การเงินเข้ามาในทิศทางที่เหมาะสมที่ดีนะครับที่คู่ควร ไปต่อมา Wheel of Fortune นะครับการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับด้วยโชคชะตาบนหนุนส่งด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกื้อกูลนะครับก็ทำให้สภาวะทางการเงินนั้นเกิดความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ The Lover นะครับเรื่องของโชคลาภก็จะเข้ามาด้วยนะครับบางคนก็โชคลาภปานกลางบางคนก็มีโชคลาภก้อนใหญ่ๆเข้ามาได้ด้วยนะครับเพราะว่า Wheel of Fortune ก็เรื่องทิศทางของการมีโชคลาภก็มาเป็นก้อนโตๆนะครับแต่ The Lover นั้นก็อาจจะสำหรับบางคนนะครับที่เข้ามาอาจจะไม่มากมายแต่ก็สร้างความพึงพอใจให้เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับหรือรายได้รายรับที่มีเส้นทางใหม่ก็มาเสริมเพิ่มเติมกับรายได้รายรับเดิมที่มีอยู่แล้วนะครับใครที่มีสภาวะทางการเงินที่สะดุดนะครับก็จะออกจากสถานการณ์นั้นได้ด้วยดีนะครับก็ไปสู่ของความมีเงินมีทองต่อไปในทิศทางที่ป้ายใบที่5ใบสุดท้ายนะครับ The Emperor นะครับก็ออกจากสถานการณ์อะไรที่ขาดแคลนแล้วก็ไปสู่ความมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับไพ่ใต้สำรับก็โอกาสดีๆนะครับได้พลังสนับสนุนใครที่ทำธุรกิจการค้าพาณิชย์ใดๆการเซลล์การขายเป็นนายหน้าอะไรก็ตามนะครับที่จะดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาด้วยความคล่องตัวนะครับออกจากสภาวะของการขาดแคลนเงินนะครับแล้วก็สู่ความมั่นคงความเป็น The Emperor นะครับการเงินจากต่างประเทศสำหรับบางท่านก็หลั่งไหลเข้ามาได้ในทิศทางที่ดีนะครับก็ถือว่าการเงินนั้นเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับโดยโชคบุญวาสนานะครับด้วยพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกื้อกูลนะครับมีทั้งความสำเร็จของการงานที่ดึงดูดรายได้รายรับเข้ามานะครับและก็ในเรื่องของโชคลาภนะครับที่มีเข้ามาก็แล้วแต่ความเหมาะสมความมีบุญบารมีของแต่ละคนนะครับที่มีไม่เท่ากันนะครับก็มีทั้งก้อนใหญ่ก้อนโตและก็มีทั้งปานกลางที่เข้ามาให้กับชาวราศีมังกรได้ในทิศทางที่ดีในช่วง9วันนี้นะครับก็โอกาสบางคนก็มีโอกาสในเรื่องของเกี่ยวกับทรัพย์สินมรดกนะครับที่มีเข้ามานะครับก็เป็นการที่จะเข้ามาเติมเต็มได้รับผลประโยชน์เข้ามาในทิศทางที่ดี นะครับก็ออกจากสถานการณ์ของการขาดแคลนเงินไปสู่ความมั่นคงนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของความรักบ้างนะครับในช่วง9วันนี้ กับการเปิดไพ่5ใบเช่นกันนะครับในเรื่องของความรักก็โดยพอประมาณนะครับโดยคร่าวๆนะครับในเรื่องของความรักของชาวราศีมังกรนะครับ The Devil นะครับการคลั่งไคล้ในความรักความสัมพันธ์เข้าหากัน นะครับ The Devil นะครับแล้วก็ความรักที่เหมาะสมคู่ควรนะครับ Six of Pentacles แล้วก็ Eight of Pentacles นะครับการมอบสิ่งที่มูลค่ามีคุณค่าต่อกันนะครับโอกาสของความรักความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นได้สำหรับคนที่รอโอกาสในการที่จะมีรักนะครับและก็พบกันไปสู่อนาคตที่สดใสได้เช่นกันและก็การเติมพลังความรู้สึกดีๆนะครับ1ถ้วย ขึ้นมานะครับ Eight of Cup 1เหรียญ Eight of Pentacles นะครับแล้วก็1ถ้วยนะครับแล้วก็ Three of Swords 3ดาบนะครับก็มีทั้งคนที่บางทีที่เคยผิดหวังในเรื่องของ สถานการณ์ของความรักมานะครับอาจจะ ผิดหวังในความรักความสัมพันธ์มาแล้วก็มาเริ่มต้นโอกาสใหม่ๆที่จะมาพบรักเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับที่จะมาพบกับสิ่งดีๆที่เข้ามาเติมเต็มมาช่วยเยียวยามาช่วยปรับสมดุลในความรู้สึกที่ดีๆให้นะครับใครที่เคยผิดหวังหรือผิดหวังมาก่อนหน้านี้หรือเพิ่งผิดหวังมานะครับที่พบกับรักที่เป็นพิษนะครับทำให้ผิดหวังไม่ว่าด้วยเหตุอะไรก็ตามนะครับที่ทำให้รักนั้นผ่านมามันจบลงใน ความรู้สึกที่ไม่ดีนะครับก็จะไม่โอกาสดีๆเข้ามาเติมพลังความรักนะครับอย่างมีคุณค่าเป็นรักที่ดีกว่าเก่ารักที่ดีจะมาสร้างโอกาสให้เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมังกรนะครับที่จะพัฒนาต่อไปในความรักความสัมพันธ์นั้นไปสู่ของการเป็นคู่ในการที่จะแต่งงานกันได้ในอนาคตนะครับก็เป็นรักที่เมื่อคบกันแล้วนะครับก็จะมอบความรู้สึกดีๆเข้าหากันดูแลซึ่งกันและกันพัฒนาความรักความสัมพันธ์ให้เติบโตต่อไปด้วยความใส่ใจด้วยรักที่คู่ควรต่อไปนะครับก็เป็นโอกาสดีๆนะครับของคนที่ เพิ่งผิดหวังมาก็ได้พบกับคนที่เข้ามาสร้างสถานการณ์ปรับสมดุลจิตใจให้เกิดขึ้นแต่ถ้าใครไม่มีในเรื่องของ ความผิดหวังใดๆที่ผ่านมานะครับถ้าเป็นโสดที่ไม่เคยผ่านความรักมา ก็มีรักที่ดีๆเกิดขึ้นก็อย่างที่กล่าวนะครับก็มีโอกาสได้พบกับคนที่รู้สึกอาจจะไปสร้างบุญสร้างกุศลหรือบางคนก็มีรักเดินเข้ามาหาใครเดินเข้ามาหยิบยื่นโอกาสดีๆให้นะครับก็เป็นสร้างความรักความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นแล้วก็ไปสู่อนาคตของการเป็นคู่รักที่ดีๆต่อไปนั่นเองนะครับก็จะเกิดความรักได้เช่นกันนะครับส่วนบางคนก็ระมัดระวังนะครับในความรักความสัมพันธ์นะครับที่ไพ่ใบแรก The Devil นะครับแล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายใบที่5นะครับ3ดาบก็ระมัดระวังด้วยนะครับในความรักความสัมพันธ์ไม่ว่าคนโสดหรือคนไม่โสดก็ตามนะครับที่อาจจะไปพบกับใครสักคนในช่วง9วันนี้นะครับที่อาจจะเข้ามาสร้างสถานการณ์ให้ตกหลุมรักแบบลุ่มหลงนะครับแล้วก็ทำให้ถอนตัวยากนะครับก็ทำให้กลายรักเป็นพิษนั่นเองนะครับบางทีชาวราศีมังกรเองอาจจะมีความรู้สึกจริงจังจริงใจนะครับที่อยากจะมีความรักให้แต่บางทีรักที่เข้ามานั้นเป็นแค่คนที่มักมากในกามารมณ์ก็ได้หรือเป็นคนที่เจ้าชู้หรือบางทีก็เป็นคนที่ก็มีคนคู่รักครอบครองอยู่แล้วนะครับที่เข้ามาสร้างสถานการณ์ให้เกิดขึ้นนะครับทำว่ามามอบความรู้สึกดีๆให้เกิดขึ้นและที่เรื่อง เมื่อมอบ ความไว้วางใจให้ปักหลุมรักลงไปแล้วด้วยเสน่หานะครับกับสิ่งเย้ายวนที่เกิดขึ้นก็อาจจะทำให้เป็นพิษในภายหลังนะครับทำให้เจ็บปวดได้นี่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับไม่ว่าคนโสดหรือไม่โสดก็ตามนะครับก็ให้ระวังความปลอดภัยนะครับถ้าไม่พึงปรารถนารักที่เป็นพิษรักที่ทำให้เจ็บปวดนะครับก็ดูดีๆด้วยบางทีไปเจอคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วคนที่มา สร้างความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นแล้วก็ตีจากออกไปนะครับเมื่อ อะไรได้สมดังหวังแล้วนะครับก็อันนี้ก็แล้วแต่บางสถานการณ์ของแต่ละคนนะครับก็ดูดีๆด้วยนะครับเพราะในปัจจุบันนี้สิ่งที่เข้ามาสร้างความเย้ายวนนั้นมีมากมายง่ายดายนะครับในความรักความสัมพันธ์นะครับหรือบางคนที่คนโสดนะครับที่รักเนื้อ รักนวลสงวนตัวอะไรก็ตามนะครับ ก็ระมัดระวังด้วยนะครับ ในช่วง 9 วันนี้การไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆที่มันล่อแหลมในเสี่ยงอันตรายนะครับ ก็ระมัดระวังด้วยไปเจอกับใครที่เข้ามาสร้างความผูกพันให้มีการเสียหายเกิดขึ้นได้เช่นกัน อันนี้ก็ระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ นี่ก็คือสถานการณ์ของชาวราศีมังกรนะครับ ดวง 9 วันในช่วงวันที่ 15 ถึงวันที่ 23 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ก็โดยคร่าวๆพอประมาณนี้นะครับ ในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักนะครับ ก็ขอให้ชาวราศีมังกรทุกท่านมีความสุขสดใส มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ มีรัก มีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ ขอบคุณครับ